พูดถึงม็อบพระ ก็จำขึ้นได้ว่า ตอนหลวงตาเป็นเจ้าคณะอำเภอ <laughs> ไปตรวจ5 สตามวัดต่างๆทั่วจังหวัดสระบุรีเนี่ย ไปกันเป็นทีมเลยนะแล้วก็ไปที่วัดอะไรเนาะท่านอยู่เชิงเขา ไปก็ไปเจอม็อบพระเข้า ทับใจมากเลย ก็เต็ม หลาย ไปม็อบเนี่ยคนที่เข้าไปด้วยกัน ก็ คนองค์พระที่ไปเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมด้วยสำนักพุทธด้วยนะก็ไปแล้วเจ้าอาวาสวัดต่างๆก็เข้าเวร เข้าเวรกันไปตรวจ5 ส พอไปถึงวัดนั้นเนี่ยว่า ไปเจอม็อบพระเข้า พระก็บอกนี่เจอม็อบพระเข้าแล้วทำไง สำนักพุทธเขาหัวเราะคลิกเลยนะวัฒนธรรมนะอ๋อ มันเป็นไม้ม็อบถูพื้น เอาผ้าเหลืองหุ้ม <laughs> วางไว้เป็นแถวเลยเนี่ยจะเจอม็อบพระ <laughs> เอาแค่นี้ก่อน
โอ้โหหลวงตาผมก็